เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง เป็นฉากบีบหัวใจทิ้งท้ายหนึ่งในร้อยตอนที่ผ่านมานะคะ กับฉากระเบิดอารมณ์ปัญหาในครอบครัวของชัด ที่ทำคนดูขนลุก เรื่องนี้ต้องขยี้มีนพีรวิชญ์ถึงเรื่องราวสองตอนสุดท้าย และเบื้องหลังฉากนี้ ซึ่งประโยคของคุณนายชื่นไม่ได้จี้ใจดำแค่กับชัด แต่ตัวมีนเองก็โดนด้วยค่ะ แก้วสักใบแกยังไม่เคยล้าง เคยล้างแก้วบ้างไหมคะ
ก็ ถ้ามีคนล้างให้ทำไมเราต้องล้างล่ะครับโอ้โหโดนด่าโดนด่าแล้ว ล้างครับล้างครับ
นี่ชัดเมื่อกี้ชัด
เมื่อกี้ชัด ชัดออกไป <laughs> อันนี้ก็อาจจะเอามาใช้เป็นคือจริงๆแล้วก็เป็นคนไม่ชอบล้างจานเหมือนกัน ชอบกินชอบแบบว่าทำอะไรเล็กน้อยชอบแต่เวลาล้างจานเราก็ไม่ชอบเลยอะแต่เวลายิ่งเวลาแม่ด่าเราอะเรายิ่งรู้สึกเลยนะเพราะว่ามันเหมือนมีเสี้ยวของตัวเราเข้าไปด้วยว่า เออ เรารู้สึกว่าเป็นซีนเดียวที่เล่าทุกตัวละครเต็มอิ่มมากๆแล้วก็ เปิดเผยทั้งบาดแผลแล้วก็ทั้งแบบเยียวยาหัวใจของทุกตัวละครภายในซีนเดียวแล้วตอนเราเล่นเราจำได้เลยว่ามันเป็นช่วงท้ายๆของการถ่ายทำอะครับพี่แล้ว แค่แบบพี่ต่อ จับเราให้หยุดอะ คือภาพ ตลอดเวลาถ่ายทำแบบ 6-7 เดือนที่ถ่ายอะคือแบบภาพมัน flashback มาในหัวผมตั้งแต่แบบวันเวิร์กช็อปจนถึงแบบวินาทีนั้นคือแบบเร็วมากใช่เป็นซีนที่โอ้โหแบบเล่นเสร็จแล้วแบบประทับใจซีนนั้นมากจริงๆเป็นซีนที่เราปล่อยทุกอย่างแล้วเพราะมันคือซีนสุดท้ายของผมในเรื่องนี้ผมถ่ายซีนนี้จบปุ๊บผมปิดตัวเลย ใช่ก็เลยเป็นซีนที่เรารู้สึกว่าเราทำเพื่อให้ตัวละครชัดอะ สำเร็จเรื่องราวทั้งหมด สุดท้ายก็จะเป็นการเคลียร์ใจของครอบครัวเราที่มีหลักๆเลยคือเรื่องราวของแม่รวมถึงกับตัวเราด้วยที่ ทุกความคาดหวังของแม่ที่ ลงกับเราแล้วเราก็ยอมมาตลอดอะวันนี้ชัดจะเลือกทางของตัวเองที่จะแบบ หาอิสระหาทางที่ตัวเองตัดสินใจแน่นอนครับเดี๋ยวก็ต้องรอดูใน2ตอนสุดท้ายครับว่าชัดจะตัดสินใจไปทางไหนต่อ
มีอาชีพอะไร
มีครับเดี๋ยวจะเป็นแบบนักเดินทาง
จะเป็นทูตทหารหรือเป็นนักเดินทางก็ได้ค่ะแต่ชัดต้องอย่าลืมซื้อเครื่องล้างจานด้วยนะคะแก้วสักใบเคยล้างหรือเปล่า เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง